กิ๊ก มยุริญ สู่เส้นทางสายธรรมะ สำหรับกิ๊ก มยุริญเป็นสายสะพานบุญให้กับคนในบันเทิงมากมาย ล่าสุดเธอออกมาเปิดใจ ในรายการโต๊ะหนูแหม่มทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม กับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา ยอมรับว่าตอนนี้ทำพินัยกรรมไว้หมดแล้ว หากจากไปก็คงหมดห่วง ล่าสุดทำพินัยกรรมแล้ว ล่าสุดเราทำพินัยกรรมไว้แล้ว ถ้าจากไปแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร และเราก็จะได้มีสติสมาธิไปอยู่ในภพภูมิที่ดีไปเป็นเทวดานางฟ้า สวรรค์นรกมีจริงไหม นรกสวรรค์อยู่ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิ คือการเวียนว่ายตายเกิด ที่ความจริงนี้มีอยู่ในพระบัญชา ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เอง แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องของภพภูมิที่มีอยู่จริง ท่านก็เคยบอกว่าเราจะต้องทำอย่างไร และจะต้องไปอยู่ในภพภูมิไหน ถามว่านรกมีจริงไหม เพราะว่าคนที่ทำความไม่ดี จิตที่เป็นอันอกุศล เหมือนเราแบกหินไว้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ เหมือนกับคำว่าสวรรค์อยู่ที่อก นรกอยู่ที่ใจ เป็นความจริง อยากจะเรียนว่ามันมีอยู่จริง ต่อให้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เขาก็มีของเขาอยู่แล้ว กับคำว่าธรรมชาติ จิตสุดท้ายถ้าเราระลึกถึงสิ่งที่เราทำมา มันก็จะไปอยู่ในจุดนั้น